พาชาวโคราชดูบ้านแฝดสไตล์โฮมคาเฟ่ที่เดียวในโคราชย่านโคกกรวดน่ารักมากเห็นแล้วต้องร้องว้าวมีลานดาดฟ้าใช้วัสดุเกรด A งบประมาณไม่ถึงหลักสองด้วยทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดบ้านที่โครงการ Proudy home แค่เห็นตัวบ้านก็น่ารักคิดว่าจะมาจิบกาแฟแล้วนะเนี่ยมีพื้นที่สนามหญ้าสบายตาหน้าบ้านเนี่ยจอดรถคันใหญ่ได้เลยเปิดบ้านมาเห็นโซนวางรองเท้าตรงนี้คิดว่าอยู่บ้านในการ์ตูนญี่ปุ่นเลยอะโซนห้องนั่งเล่นเขาทำเพดานสูงโปร่งสบายพื้นที่พอเหมาะกับการใช้สอยในครอบครัวถัดมาคือโซนรับประทานอาหารที่เห็นสวยทั้งนั้นเขาใช้ของตกแต่งของอีเกียนะและโซนครัวตรงนี้แบ่งเป็นเคาน์เตอร์บาร์ได้ไม่ต้องต่อเติมเคาน์เตอร์โครงการใจดีมีให้อยู่แล้วถูกใจพ่อครัวแม่ครัวสุดๆหลังเนี้ยเขาให้2ห้องนอน2ห้องน้ำไปดูห้องนอนกันดีกว่าแล้วก็ต้องบอกว่าใช้คำว่าน่ารักอีกห้องนี้วางเตียงใหญ่ตู้โต๊ะเครื่องแป้งได้ครบห้องน้ำอยู่ไม่ห่างจากตัวห้องวัสดุในห้องน้ำใช้เกรดอย่างดีถัดไปคือห้องของคุณหนูดูน่าอยู่อยากนอนกอดตุ๊กตาเลยแล้วก็มีห้องน้ำไว้ให้อีกหนึ่งห้องนะไปดูที่ดาดฟ้ากันบ้างจะมานั่งทานหมูกระทะชิลๆตรงนี้ก็ได้หรือถ้าจะทำเป็นชั้น2โครงสร้างก็รองรับไปเรียบร้อยใช้หลังคาคุณภาพจาก SCG บ้านดีอบอุ่นทำเลทองขนาดเนี้ยอยู่ใกล้โรงพยาบาลเทพรัตน์ตลาดเทิดไทยแล้วก็เซฟวันสนใจติดต่อได้ที่นี่กระซิบว่ามีแค่4หลังรีบมาดูกัน